ตาเอ๋ย อาม่าอ่านพระสูตรบทนี้แล้ว มึนหัวเลยนะ พระพุทธเจ้าทรงพูดกับเหล่าสาวกเยอะแยะไปหมด ว่าใครจะได้เป็นพระพุทธะในอนาคต แต่ละชื่อก็ไม่คุ้นหูอาม่าเลยสักคน นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
อาม่า บทนี้แหละที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดเผย ความจริงสูงสุดว่าไม่ใช่แค่พระองค์เท่านั้นที่เป็นพุทธะ แต่สาวกทุกคนก็มีพุทธะในใจเหมือนกัน และในอนาคตจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วย
ฮ่า งั้นพระสารีบุตร พระมหากัสสปะ พระอานนท์ ที่นั่งล้อมพระองค์อยู่ตอนนั้น พวกท่านก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยเหรอต้า
ใช่เลยอาม่า พระองค์ตรัสพยากรณ์ให้แต่ละท่านอย่างชัดเจนเลยนะ และยังบอกด้วยว่า เออจะตรัสรู้ที่ไหน พระนามอะไร พระมหากาสสปะ ท่านเป็นผู้นำส่งที่มั่นคง เหมือนรากฐานของพระธรรม พระองค์พยากรณ์ว่าในอนาคตท่านจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระนามว่า พระมหาไวโรจนะพุทธะ และจะเผยแผ่ธรรมในโลกที่สว่างไสวด้วยธรรมะ เหมือนแสงพระอาทิตย์ที่ไม่มีวันดับ พระสารีบุตร สาวกผู้มีปัญญาเลิศที่สุด พระสารีบุตรเป็นเหมือนมันสมองของพระศาสนา พระองค์ตรัสว่าวันหนึ่งท่านจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระนามว่าพระมหารองพุทธะ ในโลกที่มีผู้คนเต็มไปด้วย ความรู้และความฉลาด เพื่อชี้ทางปัญญาแก่สรรพสัตว์ พระมหาโมคคัลลานะ สาวกผู้มีฤทธิ์อัศจรรย์เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือผู้คน พระองค์พยากรณ์ว่า ในอนาคตท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่า พระมหาไวยภวพุทธะ และจะช่วยปลดปล่อยสรรพสัตว์จากทุกข์ด้วยพลังเมตตาและปัญญา พระอานนท์ พระอานนท์เป็นผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากที่สุด เป็นผู้ที่จดจำพระธรรม วินัยทุกคำที่พระองค์ตรัส พระองค์พยากรณ์ว่าในอนาคตพระอานนท์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระนามว่าพระสมบูรณ์ปัญญาพุทธะ และจะเผยแผ่ธรรมะไปสู่โลกกว้างเพื่อไม่ให้พระธรรมสูญหาย
โอ้โห พระพุทธเจ้าทรงมองเห็นอนาคตของทุกท่านได้ชัดเจนขนาดนี้เลยหรือ นี่มันยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะต้า
ใช่แล้วอาอาม่า พระองค์ไม่ได้แค่พูดถึงสาวกยุคนั้นเท่านั้นนะ แต่ยังหมายรวมถึงเราทุกคนด้วย ให้รู้ว่าแม้วันนี้เราจะยังเป็นคนธรรมดา แต่ในใจเรามีพุทธะซ่อนอยู่เสมอ
แปลว่า ถ้าอาม่ามีศรัทธาและปฏิบัติจริง สักวันอาม่าก็มีทางจะเป็นพุทธะได้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยอาม่า นี่คือคำสัญญาที่พระพุทธเจ้าประทานให้มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ที่ไหน ทำอาชีพอะไร หรือมีชีวิตแบบใด ถ้าเพียรพยายามศรัทธามั่นคง วันหนึ่งก็จะตื่นรู้และเป็นพุทธะได้เหมือนกัน